ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ห้าร้อย sub แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ
Yeah, yeah, let's go.
Now it's Pedri.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
That is a great flick out. And he's great chance!
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
This is better. There is an irresistible, irrepressible look about them here.
Working hella hard till they put me in the dirt.
Just the goalkeeper to beat.
Gonna go far, man, listen to my words.
Shooting chance!
Gonna be a star, man, life's like a blur.
Now it's Chiesa.
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
He's found the way through.
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
Dressing room at half-time.
I'm nasty, ain't nobody able to catch me.
It's one to three.
They gasping, they cannot compare, they can't match me.
Messi, Chiesa.
I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me.
Oh, it's played a very impressive debut.
She's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.
Quite a sight to behold.
Uh, I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live.
เอาล่ะครับสวัสดีเราผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับคิเอซ่าที่เป็นร่างกองหน้านะครับ ก็คือแอบตกใจเหมือนกันนะว่าเองไปเล่นตอนกองหน้าตอนไหนวะนะครับ ไม่ค่อยได้ดูลีกเซเรียอามาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวมาดูplay style ของเขากันก่อนนะครับ ก็จะเป็น goal poacher ครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยก็คือให้นึกถึงเอ็มบัปเป้ครับ ปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้ายืนได้หมดเลยนะครับ ก็ยืนได้หลายตำแหน่งมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่การใช้เท้าก่อนนะครับ ที่เอซ่าถนัดเท้าขวานะ แต่ซ้ายก็ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ ส่วนการใช้เท้าซ้ายเนี่ย ก็มีจังหวะใช้ก็ใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่านานๆครั้งนะ ส่วนฟอร์มเป็น underwhelming ครับ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็การป้องกันการบาดเจ็บก็จะเป็น low ครับ เดี๋ยวมาดูที่skill นะครับ ก็จะมี Scissor Face ครับ มี Double Touch นะ แล้วก็มี Chop Turn มีปั่นโค้งครับ Rising Shot มี Pin Back Cross เพิ่มโอกาสโยนเข้าหัวเพื่อนนะครับ แล้วก็ Gamesmanship Track Back พยายามแย่งบอลกลับอะไรประมาณนี้ แล้วก็ Super Sub แล้วก็ Fighting Spirit นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูstat ของคีเอซ่าในร่างของกองหน้านะครับ เมื่อเราเอาเข้าทีม boost พลังอะไรๆเรียบร้อยแล้วนะครับ หาช่อง แปดสิบเจ็ด ครับ ball control นะครับเก้าอ่าแปดสิบห้า ครับ เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด ครอบครองบอล แปดสิบเอ็ด นะครับ ส่งสั้น เจ็ดสิบเจ็ด ส่งไกล เจ็ดสิบห้า ครับ แล้วก็การจบสกอร์เนี่ย แปดสิบเก้า เลยนะ แล้วก็การปั่นโค้งเนี่ย เจ็ดสิบห้า นะครับ เรื่องการโหม่งกับการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยมันน้อยนะครับ แล้วก็speed เนี่ย แปดสิบห้า speed ต้น เก้าสิบห้า ครับ Kick power แปดสิบหก jump หกสิบหก นะครับ น้อยนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ย เจ็ดสิบ balance แปดสิบสอง เองนะครับ แล้วก็stamina เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด เองนะครับ แล้วก็จะมีค่าพลังด้วยนะครับ คือการแย่งบอลเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบหก เลยนะครับ อ้าว แล้วผมลืมบอกไปนะครับ พลังของเอซ่าร่างนี้เนี่ย เราเอาเข้าทีมเนี่ย พลังตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือลืมจริงๆนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวการเล่นนะครับ ใครที่เล่นคีเอซ่ามาเนี่ย ก็จะรู้ว่าคีเอซ่าจะเป็นนักเตะหนึ่งหนึ่งตัวตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เก่งเกิน stat นะครับ วิ่งเร็วเกิน stat แล้วก็จ่ายบอลแม่นเกิน stat นะครับ ถ้าถ้าคนที่เล่นคีเอซ่ามาจะรู้ดี ตอนแรกนะครับผมก็คิดว่า เอ้ยมาเป็นกองหน้าเนี่ยมันจะ work ไหมวะ สรุป work นะครับ ปั่นโค้งก็โอเคครับ นี่ปั่นไปแล้ว โอ้โหไม่เข้านะครับ คือพอมาเป็นกองหน้าก็โอเคเว้ยปกติ goal poacher ที่เราเล่นกันเนี่ย บางตัวเนี่ยจะจ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับ บางจังหวะที่เขาไม่สามารถยิงได้แล้วต้องจ่ายบอลอย่างเงี้ย Chiesa มันจ่ายบอลแม่นนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยครับ ความเร็วเนี่ยเกิน stat จริงๆครับ ปลาย แปดห้า นะ แต่ผมเล่นมาเนี่ย อันนี้โดนผมโดนมากบนะ เนี่ยมาดื้อๆเลย มาดื้อๆแบบไม่ต้องเล่นท่าเลยแล้วก็จ่ายให้เมสซี่ยิงเข้าไปนะครับ และในการเล่นของ Chiesa นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับ เล่นท่าไม่เป็นก็เล่นได้ดีครับ ก็คือ one two อย่างเดียวพอครับ อันนี้ one two ไปแล้ววิ่งอุ้ยโดนดักได้นะครับ อันนี้โดนดักได้นะครับอ่าดักได้เอาเราได้บอลอยู่วะ อ่ะชิงไงเมสซี่เมสซี่แทงวิ่งไปแล้ว แล้วก็จบด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ one two อย่างเดียวครับยิงเล่น Chiesa แบบ one two ง่ายมากเพราะว่าส่งสั้นนะเขาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความไวการออกตัวที่ดีนะอ้าวและนี่ครับผมลองจับไปเล่นปีกดูครับ ก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วอะไรเปิดบอลดีเหมือนเดิมครับโอ้ยเอนี้โดนมาตินี่แย่งมาได้อ้าวจ่ายพลาดอย่างนี้เควียงเข้าไปเรียบร้อยครับ ก็เป็นตัวที่จ่ายบอลแม่นเหมือนเดิมครับ แต่เมื่อกี้โดนมาตินี่แย่งบอลมาได้ครับมาตินี่โหดจริงนะอ่าแล้วก็มาดูจังหวะวิ่งฉีกกองหลังอีกกันสักรอบครับอาจจะให้บรูโน่กิมไรส์นะครับแล้วก็วิ่งไปแล้วอ้าวเรียบร้อยดีงี้ หลุดเดี่ยวเป็นทุ่งเรียบร้อย <laughs> คือวิ่งเร็วโคตรๆครับคือเก่งจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยครับว่าเออตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเป็นกองหน้าที่เก่งขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าไอหัวเขาหัวตั้งเนี่ยจบสกอร์หรือกับการหาช่องเนี่ยสูงถึง เก้าสิบ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งการจบสกอร์ทั้งการหาช่องอ่ะคือเก่งมากๆนะครับ อันนี้ยอมรับจริงๆนะ เอาละครับ แล้วผมก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Chiesa ร่างนี้บ้างครับ ใครกดได้ก็มาลองใช้ก็ได้นะครับ ผมลงช้าไปสักหน่อยนะ ก็คือไม่หน่อยเลยพรุ่งนี้ก็ตู้ใหม่มันก็ <laughs> อ่าทุกคนอาจจะเห็นคลิปเนี่ยก็คือตอนตู้ใหม่มาแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปที่แล้วที่แล้วครับ ก็คือผมมีงานประจำและบางวันนะผมต้องอยู่ โอ ที นะครับ ก็เลยไม่ได้แบบลงบ่อยอาจจะลงผิดเวลาไป ไปบ้างนะครับ ก็ไม่บ้างละหนักเลยแหละครับ <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ